สบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องน้องคำเด้อพี่น้อง ตอนนี้ พอต้นกล้ากับลุกหนึ่งข่าวพี่น้องเอ้ย <laughs> ลุกแต่เช้า ลังดังไฟหนึ่งข่าวพี่น้อง ดังไฟหนึ่งข่าว น้องไอคิวกับแม่ยังบ่ทันตื่น <laughs> ยังนอนอยู่เพิ่นเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย น้องคำกับน้องไอคิวเพิ่นเมื่อยนั่งรถ นั่งรถจากบ้านนากาศมาบ้านนาปง จากบ้านนากาศมาบ้านนาปงนี่ก็ ประมาณ สามสิบกิโลพี่น้องเอ้ย ความไกลเนี่ยสามสิบกิโล จากบ้านนากาศมาหาบ้านนาปง เมื่อวานนี่เต้นเจ็บขาพี่น้องเอ้ยโอ้ย เมื่อวาน เต้นหลายจนจนเจ็บบีแข้ง เจ็บขาเลย เดี๋ยวเขาเอาเขามาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> แล้วจุกเขาเย็นให้เด้อ อืม สิบหก วานม่วนแฮงพี่น้องเอ้ยโอ้ย ม่วนแฮงอีหลีเมื่อวานนี่พี่น้อง สุดยอดเลย ยังจำบ่ลืมพี่น้องเอ้ย ได้เบิ่งแล้วก็จำบ่ลืมเลย <laughs> ตลกแฮงอีหลี ขนาดขนาดเจ้าของก็ยังหัวขวน เจ้าของมาเบิ่งคลิปเจ้าของ บ่าวต้นกล้ามาเห็นคลิปเจ้าของ หัวหัวขวัญเจ้าของ จนเจ็บ ไส้ เบิ่งคลิปเจ้าของแล้วหัวจนเจ็บไส้พี่น้องเอ้ยโอ้ย โพดโพ โพดโพวะเต้น ม่วนแฮง บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็ถามบ่าวต้นกล้าว่า หายป่วยแล้วบ่ บ่าวต้นกล้ายังบ่หายป่วยเด้อพี่น้องเด้อยัง บ่สบายปานใด ยังเจ็บอยู่ แต่ว่า เราก็ ฝืนเต้นไปแหละ จัดเต็มจัดหนักเมื่อวาน จัดหนักจัดเต็ม เต็มที่เลยเมื่อวาน คักแฮงว่าซั่น สาวสุดแดง สาวสุดแดง ดินกูมูสาวสุดแดง ตอนนี้เจ็บขาพี่น้อง เต้นจนเจ็บขา เดี๋ยวสิพาเกลือไก่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังไปเกลือไก่ นี่คือคอกไก่เฮาแล้วก็คอกแบะ แบะกับไก่อยู่นำกัน แบะแบะตัวเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่แต่นำคน นี่คือไก่พันธุ์ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่พันธุ์ไข่บ่ต้นกล้าซื้อมาแต่ยังน้อยๆซื้อมาตั้งแต่ตอนเป็นลูกเจี๊ยบเนาะ ตอนนี้ก็ใหญ่ได้สี่เดือนปลายแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันไข่ ต้องรออีก จักสิไข่หรือบ่ก็ยังบ่รู้ ยังบ่รู้ว่ามันสิไข่หรือบ่ไข่ เพราะว่ามันบ่แม่นสายพันธุ์ไฮบริดเนาะ มันเป็นสายพันธุ์ตะเภาทอง บ่ต้นกล้าก็บ่ได้อยากได้ดอกสายพันธุ์ตะเภาทองแต่ว่า เขาตั๋วขาย ตอนมันยังน้อยก็เบิ่งบ่ออกคิดว่าอั่น บ่ต้นกล้าคิดว่าสายพันธุ์ไฮบริดเนาะเพราะว่าเขาว่าสายพันธุ์ไฮบริด เลยซื้อมา ซื้อมาพอมันใหญ่บัดนี้จึงรู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ตะเภาทอง มันบ่แม่นพันธุ์ไข่แท้ มันเป็นพันธุ์เนื้อ ตะเภาตะเภาทองกับ ไฮบริดมันสิต่างกันอยู่ที่ อั่นขนคอมันสิเป็นลายสีขาวเนาะไฮบริด ขนคอมันมันสิเป็นลายสีขาวอันนี้เป็นลายสีดำ พันธุ์ตะเภาทอง เป็นพันธุ์เนื้อเนาะ จักสิไข่หรือบ่ ย้านบ่ไข่เด้ แต่ว่าบ่าวต้นกล้าก็สิได้ขายยกออกเนาะซุมนี้เนาะ เดี๋ยวสิเอาพันธุ์ไฮบริดมา สิใช้พันธุ์ไฮบริดมาให้มันไข่ สายพันธุ์ตะเภาทองย้านบ่ไข่ดอกพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวใด เรายังบ่เคยเลี้ยง เราก็สิขายไก่ซุมนี้ออกก่อน จั่งสิเอาซุมใหม่เข้ามา จั่งสิเปลี่ยนเอาสายพันธุ์ไฮบริด คันว่าสิไปซื้อมาตื่มมันบ่มีเงิน เลยสิขายตัวนี้ออกก่อน ขายไก่ซุมนี้ออก เอาเงินไปซื้อไฮบริดมาลงบัดนี้ <laughs> เลี้ยงพอได้กินไข่ซื่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เลี้ยงขายดอก บ่ได้เลี้ยงเก็บไข่ขาย เลี้ยงไว้เก็บไข่กินในครอบครัว เลี้ยงพอได้เบิ่ง <laughs> คันว่าสิเลี้ยงเก็บไข่ขายมันก็บ่คุ้มดอก เพราะว่าอาหารก็แพงแพงอยู่ลาว เราตอนกินหญ้า ผู้ใดรู้วิธีเลี้ยงไก่หรือว่าไก่สายพันธุ์ใดมันไข่ดีเนาะ มันไข่ดก แนะนำบ่าวต้นกล้าแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวบ่มีสายพันธุ์ไฮบริด ไก่พันธุ์ไข่อยู่ลาวบ่มีสายพันธุ์ไฮบริด ต้องได้สั่งจากประเทศไทยเนาะ สายพันธุ์ไฮบริด ต้องได้สั่งซื้อจากประเทศไทย บ่าวต้นกล้าก็สิสั่งมาจากประเทศไทยพู้นแหละ แต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิสั่งนำไผเนาะ จักสิสั่งซื้ออยู่ฟาร์มใด บ่เคยซื้อ บ่รู้จักไผ บ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อพี่น้อง โอ้ย หญ้ารกแรงอีหลี พู้ หญ้าขึ้นเต็มสวนเลย บ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อ พู้ ดอกคูณเหลืองหุ่งอยู่ ป๊าดงามอีหลี ทางพู้นสิเป็นเรือนเขาเจ้าเนาะ ดินเขาเจ้า อยู่คนละฟากรั้ว อยู่คนละฟากรั้ว <coughs> เดี๋ยวสิพาชมหมากมี่ <laughs> เบิ่งหมากมี่ใหญ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งหมากมี่ใหญ่ ส่ำกับโตไอ้คิวนี่ ใหญ่กว่าอีก ป๊าด แต่หมากใหญ่ๆ สังกะสีก็ยังบ่ได้เมียนเพราะว่าบ่จักบ่อนสิเมียนจักสิเมียนไว้ไสอิหยังก็ยังบ่ทันแล้วก็เลยเก็บเมียนบ่ได้ต้องปะไว้นี่ก่อนนี่เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งมุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ตอนนั้นยังบ่ได้มุงมาบัดนี้มุงเรียบร้อยยังแต่เทคานตอนนี้มัดเหล็กไว้เรียบร้อยแล้วเนาะยังแต่เทอย่างเดียวเทแล้วก็แล้วไปเฮาสิเกลือไก่ก่อนพี่น้องวันนี้เดี๋ยวบ่ต้นกล้าสิเกลือไก่เกลือไก่น้อยก่อนไก่น้อยนี่มันเลือกขายเลือกประมาณจากตัวหกตัวเจ็ดตัวเจ็ดตัวเลือกขายเจ็ดตัวพี่น้องเอ้ยไก่เลือกขายไก่เลือกขายก็เลี้ยงเองบัดนี้เลี้ยงไว้ย่างกิน <laughs> เลี้ยงไว้ย่างสู่อันปลาสนีกินมันใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิมาปิ้น <coughs> เอามาเอามาไก่ปิ้นย่างเอาไม้เสียบเสียบดากเลย <laughs> ปิ้นบัดนี้ปิ้นไก่หรือว่าเฮ็ดไก่อันไก่อันอบปิดก็ปิดงุมไก่อบฟางอันนี้ก็เป็นไก่พันธุ์ไข่กันแต่ว่าพันธุ์ตะเภาทองบ่แม่นพันธุ์ไข่แท้ยันบ่ไข่บ่ต้องการสิเอาไปปิ้งกินละบัดเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ไปพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์รับชมช่องน้องคำนี้เด้อพี่น้องสบายดี